คลิปนี้อังจะพาทุกคนย้อนกลับไปดูเบื้องหลังโปรเจกต์อุ่นนี้เพื่อน้องๆที่อุ้มผางจากส้มๆของพี่โป๊ป เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของพี่โป๊ปในเดือนธันวาคม 2564 กันค่ะ ตอนนี้เปลี่ยนตำแหน่งมานั่ง
คือแบบ มีไหมพี่ฟ้าใสจะให้งานสบายสบาย
แพ็คของแล้วค่ะทุกคน
ใครจะรู้เนี่ย ว่าทำขนาดนี้เนี่ยโป๊ปรู้ไหมโป๊ปรู้สิ
นี่
รู้ไหมว่าเมียลำบาก
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Channel AngIndyDiary ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ทุกคนจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่อังจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ คลิปนี้อังจะพาทุกคนย้อนกลับไปดูเบื้องหลังบรรยากาศ ทีมแพ็คของบริจาคโครงการอุ่นนี้เพื่อน้องๆที่อุ้มผางจังหวัดตาก จากแฟนคลับส้มๆของพี่โป๊ปธนวรรธน์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของพี่โป๊ปเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2564 ที่ผ่านมาค่ะ โดยกิจกรรมในครั้งนี้เกิดจากแฟนคลับส้มๆนะคะ ร่วมกันบริจาคและก็ร่วมกันสร้างกิจกรรมดีๆ เพื่อสืบสานก่อการดีของพี่โป๊ปธนวรรธน์ด้วยการส่งความรักความอบอุ่น ให้กับเด็กที่ขาดแคลนในพื้นที่ห่างไกล ในโรงเรียนอุ้มผางจังหวัดตาก ภายใต้การดูแลของมูลนิธิ CCF เพื่อเด็กและเยาวชนค่ะ สิ่งของที่บริจาคในครั้งนี้ก็จะมีเป็นผ้าห่ม ขนม แอลกอฮอล์จำนวน 818 ชุด โดยโปรเจกต์ครั้งนี้ทาง Get Good Life จาก a l e n i c ส่งแอลกอฮอล์มาร่วมโปรเจกต์ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีกิจกรรมบริจาคเลือดกับสภากาชาดไทยเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2564 ที่ผ่านมา อังรู้สึกประทับใจ ความมีน้ำใจของเหล่าส้มๆทุกคนนะคะ แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์ครั้งนี้ด้วยค่ะ สมาชิกทีมแพ็คของบริจาคในวันนี้มีทั้งหมด 6 คน คือพี่ฟ้าใส พี่มิ้น พี่เจี๊ยบ พี่ลี พี่ยุ้ย และอังค่ะ ตอนนี้อังก็ทำหน้าที่นับจำนวนห่อขนมแอลกอฮอล์ที่แพ็คแล้ว ทยอยใส่กล่องละ 40 ชิ้นให้ครบ 818 ชุด พวกเราก็เริ่มทยอยทำตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงเป็นต้นไป ส่วนพี่ๆอีก 5 คนก็ทำหน้าที่แพ็คขนมและก็แอลกอฮอล์ใส่ถุงค่ะทุกคน
ช่วยเอ้ยไม่ต้องบอกมันเลยอ่ะครั้งนี้มันบอกว่ามันช่วยก็จริงไง มิ้นก็จ่ายเยอะสิบอกทำไมก็มิ้นเป็นคนทานเครื่องเลยแม่
เดี๋ยวค่อย มาจัด ใส่ถุงสีส้มอันนี้นะคะ
ไว้บอกก่อน
นี่นะ เดี๋ยวไปทำงานก่อน ตอนนี้เปลี่ยนตำแหน่งมานั่ง
คือแบบ
พี่เบิร์ดถามว่าทำ
ดีไหมพี่
แพ็
อะไรนะคะ
ฟ้าใสจะให้งานสบายสบาย
คของนะคะทุกคน
ไม่นี่ถือว่าสบายนะ
นี่ก็จะมี แยมโล
ถ้าเทียบกับคราวที่แล้วสบายใช่ที่คราวที่แล้ว
ใช่
มี
ที่หนูมานั่งใช่ไหมคะ
แล้วต้องมารื้อของกันอีก
แอลกอฮอล์บริษัทดี
แต่
อ่ะ
คอเจนนะคะเออร์นิกเขาส่งมา
คราวที่แล้วหนูมาคนเดียวไง
อ๋อหนูมาแพ็ค
ช่วยบริจาค
ใช่มาคน
ไข่ไข่
หนู
เดียวแพ็
เค็ม
หนักกว่า
คแล้ว
มีสองแบบ
พี่อีกนะคราวที่แล้วอะ ที่แล้วเนสกาแฟนั่นน่ะ อ่านแพ็ค
แล้วก็มี
ไป
อ่าฮะ
ป๊อกกี้ค่ะขนมป๊อกกี้
เรียง ยันแพ็คใหม่ ไม่พี่แล้วก็
แล้วก็มีขนมเยล
ใช
เห็นหนู
ลี่
่
หนูเห็นก่อนหน้านั้นแล้วเดียว
อันนี้คือแพ็ค
3 อัน
คนเดียว
สี่ทุ่มสี่ทุ่มเอ้ยถึงกี่ทุ่มมา3
แล้วก็มี
ทุ่มกว่า
3 ทุ่มกว่าถึงจะได้กลับบ้านค่ะวันนั้น มานั่งแพ็คไข่อยู่คนเดียวค่ะ
คือแบบ มิ้นก็สุดอ่ะ
ได้ถึงก็คุณมิ้นกลับบ้านเลยวันนั้น
ขนมอันนี้ด้วย มอกิฟ ที่จะอยู่ในหนึ่งแพ็ค
หนูไม่ไหวค่ะ
มิ้นมิ้น
ความหลากหลายของฟ้าใสวันนั้นนะสู่ความเรียบง่ายในวันนี้ก็แล้วกัน
มิ้น
อะไรนะแต่อันนี้เด็กๆ
มิ้นมิ้น มิ้นพอได้แล้วดึกแล้วกลับบ้านไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวใกล้จะเสร็จแล้ว
ก็เลยทำให้เสร็จไปเลยไง
อ่ะ
มันลุกขึ้นมาไม่ได้ไง
เสร็จ คือแบบมิ้นคือแบบความมุ่งมั่นสูงมากในการที่แบบโอ้มันก็เลยเป็นความง่ายของวันนี้
มันก็เลยใช่
โอ้แต่ว่าคุณยายใหม่ไม่มาเดี๋ยวต้องส่งให้
นี่ก็จะเป็น หนึ่งแพ็ค ที่จะแจกน้องๆ
โอ้ขนมน่ารักอ่ะอันนี้
สมุดตะมีมาก
มันยุบกับคุณ มันยุบกับคุณ นี่คือต้องเอาไปให้ใบทดลองหนึ่งอันก่อนเนี่ย
ใช่
นี่อยู่ข้างหลังป๊อกกี้อยู่ข้างหลัง
ใช่
ต้องทำ819อันนะคะเผื่อไบร์ทหน่อย
พบรักพบหลง
เติมพลังซานพัท
จะทำอะไรก็ทำไปค่ะ เดี๋ยวเราทำงานต่อกลับกันนะคะพอกินเสร็จอ่ะยิ่งรักยิ่งหลง
ไม่
ปวดหลังมาก
พบรักพบหลงนี่คือเราอะ
เราอะรักเราอะรักเขา
เขาตอนนี้คือเขาก็
ซาโนพัทนะคะบำรุงระหว่างแพ็
คือโป๊ปอยู่ไหนไม่รู้
ก็จะไปนิพพานแล้ว
คของแพ็คมาถึง5 โมงนะคะตั้งแต่บ่ายโมง
แต่ถ้าไม่ใช่แฟนคลับแกก็จะ
เอามา 38ก็จะเป็น 40 อีกรอบนึงแล้วแหละ 1
เหมือนคนมองภาพพจน์แกก็ไม่ภาพพจน์แกไม่ดีไง
2 3
อะไรอย่างเงี้ย
3
ส่วนแฟนคลับก็
4
ยังแบบคนทั่วไปนี่แหละค่ะ
5มาเอาใหม่ 5
แต่แฟนคลับก็ดีค่ะดี แฟนละครใช่ใช่ก็ยังบอกว่า
แพ็คใกล้เสร็จแล้วเหลือลงถุง
แสดงดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ส้มแล้วก็
แฟนละครแกก็เยอะอ่ะ
ห่อผ้าห่ม
10
แล้วก็จะดีใจเวลาที่
19 20เดี๋ยวนะ21
อ่ะพร้อมแล้วนะ พร้อมแล้ว
22
พร้อม
23
นี่นะคะก็เริ่ม
อ๋อ
พับผ้าห่มจะใส่ถุงส้มนะคะกับขนมที่ห่อแพ็คเมื่อกี้นะคะ
ก็ไปใส่ขนมมาเลยก็ได้นะจะได้ใส่แล้วก็เก็บ
ก็ไปยุ้ยใส่ขนมได้เลย
เนี่ยค่ะถุงส้มอันนี้
ใส่ขนมก็เอาเข้ามาในนี้เนาะ
ก็จะเตรียมพับใส่ถุง
ทำไมไม่ใส่ผ้าห่มก่อน
แล้วก็มีขน
ใส่ผ้าห่มก่อน
มัน
มที่แพ็
ขนมเดี๋ยว
จะได้ไม่ต้องหิ้ว
คตรงนั้นเมื่อกี้
มันเละ
ไง
แล้วโอเค
เอากล่องโชว์กล่องอันดีด้วย
อันนี้นะคะก็จะเป็นผ้าห่ม
โอ้จะถ่ายรูปทีก็ลำบาก หนาวก็หนาว
ขนมชุดแบบนี้ นี่ค่ะก็จะเป็นชุดแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวคิดแคปชั่นก่อนนะ เอาโต๊ะพี่ฟ้าออกมาตัวหนึ่งแล้วก็วะเอามาพับอ่ะ มันขี้เกียจนั่งอ่ะขี้เกียจ
อ๋อ
มันปวดหลังไงเอาเก้าอี้สองอันก็ได้
ได้
เพราะแต่มันก็ไม่ได้อยู่ดีมันต่ำ
นี่นะคะ
พี่ช่วยยกอันเนี้ยมาให้หน่อยแล้วก็เอาแบบอันบนไว้สูงๆ
อ่าฮะ
อย่าเพิ่งแตะอย่าเพิ่งแตะพี่เอาอันบนมาก่อน หนูขี้เกียจก้ม เพราะถ้านั่งพับมันจะปวดหลัง
ภาพนี้เราควรที่จะเก็บไว้
โรงงานนรก
เก็บภาพเลยลูก โอ้ยเห็นลูกชิ้นแล้วก็อยาก
ใครจะรู้เนี่ย ว่าทำขนาดนี้เนี่ยโป๊รู้ไหมโป๊
รู้สิ
นี่
รู้ไหมว่าเมียลำบาก
<laughs>
รู้ไหม
มีให้มิ้นด้วยนะ
หนึ่งสองสามค่ะมองกล้องค่ะ เอ้าทำไม
อันนี้จะเป็นอะไรนี่เป็นอะไร
เดี๋ยวนะ ช็อตถูกแล้วเอาใหม่ขอหนึ่งอีกหนึ่งรูปค่ะ เนี่ยเป็นหน้าไม่เดี๋ยวเอาขอสองเอาพรีเซนเตอร์
ไม่ได้หรอกไม่ได้
แค่นี้ก็อิจฉา
เอามาค่ะพี่เจี๊ยบมองกล้องค่ะ หนึ่งสองสาม อ๋อสวยค่ะพี่ช้าค่ะขอรูปหน่อย
พอใส่ของเสร็จนะคะ ก็จะแพ็คเป็นชุดๆ
คือเข้าใจว่าอยากไปแบบ
แบบนี้
อยากไปเที่ยวด้วย
กันแล้วเดี๋ยวค่อยไปใส่กล่องอีกทีนะคะ เสร็จแล้ว
รังนั้นมีเดียว
ขอโทษค่ะ
นี่ ไม่เอาขี้เกียจยกค่ะ
มีตรงนี้อีก
ขี้เกียจรวม
นี่ เยอะมาก เตรียมไปกินข้าวแล้วค่ะ
กระเป๋าลูก ลูกชายทำ ไบเหรอ เป็นแบรนด์ของน้องเอง
นี่ ทุกคนนะคะแพ็ค อย่างขยันขันแข็งตอนนี้กี่โมงแล้วพี่ลี
6:30
ตอนนี้ 6:30นะคะเพิ่งเสร็จกัน ปิดจ็อบกันค่ะหน้ามันมาก ปุ๋ยสีตัดกระเขียวมาเสื้อ
แล้วของไบ
ดูดิอ่ะ สีเด่นมาก ปังไม่ไหว ส้มๆของพี่โป๊ป โปรเจกต์วันเกิด
ส่งเองอ่ะ
ทั้งหมดเท่าไหร่นะพี่
818
818 ชุดนะคะ
แต่ว่าเราแพ็คแล้ว 418 เดี๋ยวจะมาอีก
เดี๋ยวจะมีอันนี้มัน 418 เดี๋ยวจะมีมาแพ็คอีกนะคะ เดี๋ยวพี่เขาจะมาแพ็คต่อเพราะว่าว่างกันแค่วันนี้วันเดียว ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกด subscribe ไลค์แชร์ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ส้มของพี่ป๊อป เย้